วันนี้ผมได้บอนสีมาอีกแล้วนะครับ สอง สองตะกร้านะครับ สั่งมาจากสอง สองร้านด้วยกัน นะครับ อันนึงสั่งมาจากพิจิตร อันนึงสั่งมาจากอำนาจเจริญ ตัวนี้จะเป็นหงสุวรรณนะครับ ตะกร้าสีเขียวจะเป็นหงสุวรรณ อันนี้จะเป็น นางไหมเบบีต้นเล็กๆนะครับ ผมจะแกะเลย สภาพกล่องพี่เขาแกะ แพ็คมาดีนะฮะ ดูดิ ล็อกข้างล่างด้วยนะครับ เอ่อ พี่เขาน่าจะแถมต้นไม้มาต้นหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในต้นอะไร แต่พี่เขาบอกว่า แถมมาต้นหนึ่งผมจำไม่ได้อะ แกะเลยดีกว่า แพ็คมา โอเคนะ ตอนแรก ผมแจ้งรหัสไปรษณีย์ผิด รู้ตัวทัน นะครับ ก็เลยพี่เขาก็เลยโทรไปแจ้งให้ไปรษณีย์เปลี่ยนให้พอดี พัสดุยังไม่ได้ ออกจาก ต้นทางเนาะ นี่ มีสองกระถางนะครับ ห่อมาดีนะเนี่ย กดตรงนี้ก่อน อ้าว ทำไมตะกร้าแตกล่ะ โอเค นี่ นี่ มาสองอันแบบนี้ มาลุ้นกันว่า อุ้ยทำไมดินหลุดอย่างนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นบอนสี ผมสั่งหงสุวรรณมานะครับ ตะกร้านี้ เป็นไซส์เล็ก อ๋อ <laughs> อันนี้เสน่ห์จันดำ ต้นแถม ต้นนี้แถมมานะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ อุ้ยต้นต้นเล็กอะ ตัวนี้ต้นแถมเป็นเสน่ห์จันดำ มาดูบอนสีของเราดีกว่า โอ้โห โอ้โห มีเฉานิดนึง หงสุวรรณเบบี โอเคอยู่นะครับ ต้นเล็ก ห้าร้อยหรือหกร้อยนี่แหละ ก็ ราคาก็ ประมาณนี้แหละเนาะ ไม่ถูกไม่แพงครับ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย น่ารักนะครับ นี่ หนึ่งต้น เดี๋ยวแกะนางไหมดีกว่า ในส่วนของนางไหมนั้น สั่งมาจากอำนาจเจริญนะครับ เป็น ต้นเล็ก น่าจะเล็กเท่าเหรียญสิบนี่แหละมั้ง ล็อกมาหลายชั้นมาก เออ ขออนุญาต อ้าว เขาไม่ได้ล็อกข้างล่างมาหรอ อ้าว ใบใหญ่อยู่นะครับ อ๋อ เขาล็อกข้างๆตะกร้ามา แบบนี้ เห็นเชือกข้างในไหมแดงๆ สีแดงข้างใน ตัด ตัด นี่ อืม สวยงาม สวยงามนะครับ อ๋อ เป็นลวด เขาแพ็คมาแบบดีมากอะ ดีมากๆ แต่ผมจะแกะจนให้มันพังไหมเนี่ย ผมจะทำมันพังไหม อ่า สวยมากครับ อันนี้สวยมาก สวยจริงๆ
มีโฟมมาด้วย
อ๋อเขาปลูกในแก้ว ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ แถมน้องหนอนมาด้วยตัวนี้ สวยงามมากครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเอาไปวางไว้กับเพื่อนๆเขาเนาะ ไม่ อันนี้ของแถม ของแถมก็สวยมากๆ นะครับ เรียบร้อย สวยมากครับ ชอบมาก หงษ์สุวรรณ ต้นเล็กมีสามใบ นี่จากพิจิตร พ่อค้าแพ็คมาดีมากครับ แล้วก็แถมตัวนี้มาให้ด้วย เสน่ห์จันดำเนาะ เป็นต้นเล็กๆ แล้วก็ตัวนี้นางไหมนะครับ มีหนึ่งใบกับอีกหนึ่งหลอด เล็กๆ ตอนที่ผมซื้อผมคิดว่าใบเขาจะเท่าเหรียญสิบเล็กๆอะเนาะ แต่ว่าเนี้ยใบใหญ่ ใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยครับ สามร้อย ช่วงนี้ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ราคานี้ <laughs> เป็นราคาโจรปล้นมาก นางไหม มีหนึ่งหลอดด้วยเห็นไหม ตรงนี้ ก็ช่วงนี้ซื้อต้นใหญ่ไม่ไหวนะครับ ราคาแพงมาก ก็เลยต้องหาซื้อต้นเล็กๆมาเลี้ยงเอา เนาะ เราเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ สะสมไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้เน้นขายเท่าไหร่ ดูสิสวยมาก ชอบ โอเคครับ ขอบคุณที่ชมคลิปผมนะ <laughs> แล้วก็ฝากติดตามช่องหน่อยนะครับ วันนี้ไปแล้ว